<laughs> วันนี้จะไป เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ตลาดนัดของเก่า เออ ข้างบ้านชวน ตื่นสายหน่อย เอ้ย ตื่นเช้าหน่อยวันนี้ <laughs> เมื่อคืนนอนดึกวันนี้ตื่น เมื่อคืนมากินข้าวบ้านยาย ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า เออ วันนี้มีตลาดนัดของเก่าไปไหม ถ้าไปให้ตื่นแต่เช้า รอหน้าบ้าน นี่ดอกไม้บานนั่น แต่วันนี้อากาศตอนตอนตอนบ่ายอะ ตอนบ่ายน่ะ เออ ฝนจะตกนะ นี่ดู โอ้ย ลมเย็น ออกดอกเยอะกว่าปกตินะเพื่อนๆนะ เนี่ย ตรงนี้ ยายขุดมาปลูกตั้งนาน มันไม่ออกดอก ยายก็เลย ไม่อยากจะขุดมาเลย แม้มาปีนี้ออกดอก เดี๋ยว เดี๋ยวปีนี้ขุดอีก <laughs> เนี่ย สวยสวยสวยไป เดี๋ยวถ้าถ่ายให้ดูได้ก็จะถ่ายให้ดูเด้อ อุ้ย อันนี้ก็ออกดอกเยอะเลยเนี่ย สีม่วงนี่ นี่ เห็นป่ะ นี่ สีม่วง โอ้ อากาศหนาวแล้วเนี่ย เอาหมวกมาด้วยบ่ เยอะมากเลยเพื่อนๆ ฮะ
Danke.
ของไอ้นี่เยอะเลย ถ้วยจานถูกๆเพื่อนๆ ของเก่า แต่มันยังสวยอยู่นะ แต่ฝรั่งเขาไม่ เมื่อกี้เพื่อนยายซื้อหกใบเนี่ย แบบนี้สวยกว่านี้อีก หกใบร้อยกว่าบาท หอมมาตั้งแต่เมืองไทยนี่มาเจออยู่นี่ สวยด้วย สแตนเลส เสียดายเด้เพื่อนๆนี่ หม้อมีด้าม โอ้ย รีสกูล รีกสตูลกิฟเอาเฮีย ตลาดนี้ของถูกมากเลยเพื่อนๆ โอ้ยนี่เอาอะ เจ็ดสิบบาท เยอะมากเพื่อนๆ แต่ตลาดนิดเดียวเอง สองแถวเอง แถวนี้ครึ่งแถว สามแถว อันนี้ครึ่งแถว ฝั่งนู้น
Verschenkt.
Ja.
Gerade Haushalt waren, kannst du hätten, so billig.
Ja. โอ้เชิญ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  พรุนป่า
Das ist am Anfang ist es auch teuer wie mein
มาเพื่อนถึงบ้านแล้วมาดูยายได้อะไรมามั่ง <laughs> ได้เขาเรียกอะไรนะเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะ กระเป๋า เป้เนาะเรียกเป้เนาะ เอ่อ สามยูโรเท่าไหร่สามยูโร ร้อยหนึ่งร้อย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 กว่าบาทเนาะหนึ่งยูโรมันสามสิบเท่าไหร่ล่ะตอนนี้ สามหกสามเจ็ด นี่ ซื้อทำไม กระเป๋าสะพาย กระเป๋าสะพายปกติเห็นไหมยายอันนี้ของคุณปริมให้มามาจากญี่ปุ่นนะ อันนี้ยายคือใช้ตลอดเห็นไหมยายไปไหนมาไหนจะใช้ใช้แต่ คือมีเยอะ เอฟ ซี ให้มาเยอะนะแต่ยายไม่ค่อยได้ คือของมันอยู่ในนี้แล้วไงเพื่อนๆ พวกอะไรกระดาษอะไรมันอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมเวลายายเป็นคนไม่เรื่องมากเป็นคนอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ชอบ แบบเนี้ย เนี่ยมันอยู่ในนี้แหละเวลาไป ซื้อของซื้ออะไรก็จะ เก็บเข้า หยิบมาก็ไปเลยเงินอะไรมันอยู่ในนี้แล้วเนาะเออก็เลยใช้ แต่ ตัวเนี้ยที่ยายซื้อมา ยายนึกอยากได้นานแล้ว ที่ยายซื้อมาก็คือ ตอนเอ่อหน้าร้อนเวลาไปออกกำลังกายเวลาไปเดินเล่นกับเพื่อนๆเวลาขี่จักรยานหรือเวลาเอ่อขี่จักรยานไม่เท่าไหร่เวลาเดินเดินเล่นกับเพื่อนๆเดินไกลนะไม่ใช่เดินแบบว่าทุกอาทิตย์นะ ก็ จะเอาอันนี้คือว่าใส่ขวดน้ำใส่อะไรไปด้วยนะแต่ว่าเดินเดินทุกวันที่ว่าไม่ไกลไม่ได้เดินทุกวันเดินทุกอาทิตย์ยายจะมีกระเป๋าคาด ตรงเนี้ย แล้วก็ใส่ขวดน้ำเล็กๆไปขวดหนึ่งเนี่ยคาดตรงเอวเนาะส่วนอันนี้ไว้เดินเวลาเดินใกล้เนาะเวลาเดินไปใกล้ๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะใส่แบบ ขวดน้ำไปโอ้ยนี่ยายดึงลึกดึงไอ้นั่นไปเนาะ นั่นแหละ ก็เลยซื้อมามันไม่แพงดีเนาะ เดี๋ยวลงหน่อย นั่นแหละ ยายไม่ค่อยอยู่เมืองไทยเหมือนกันไม่ค่อยได้ไปไหนก็เลยไม่ค่อยได้เห็นนะอันนี้ก็ดีไปเจอก็เห็นนี่แหละ แล้วนี่ ได้เสื้อกันหนาวมาเห็นมันถูกอ่ะเพื่อนๆ ถ้าบ้านเราก็ประมาณร้อยห้าสิบบาท มันมันมันเบาดีเพื่อนๆ มันเบาดียายเหมือนไอ้ตัวสีดำที่ยายใส่เมื่อกี้แหละตัวสีดำน่ะเออ จริงๆยายก็ ถ้ามันแพงยายก็ไม่ซื้อหรอกเพื่อนๆ ตัวสีดำเขาให้มา ถ้ามันแพงยายก็ไม่ซื้อหรอก อันนี้มันมันดูท่าทางมันจะ มันจะใหญ่ไปนิดแต่ว่าชอบ คือไม่ชอบอะไรที่ เสื้อกันหนาวเนี่ยนะ อันนี้มันเบานะเพื่อนๆมันเบา มันเบา คือมันไม่ใช่ว่าจะใส่ตัวนี้แค่ตัวเดียวมันต้องมีข้างในอีกใช่ไหมเออ แล้วก็ไอ้มีอีกตัวหนึ่งมันคล้ายๆอย่างนี้สีน้ำสีออก น้ำตาลน้ำตาลยายซื้อมาไอ้นั่นนะคือมันจะแน่นมันมันรัดรูปมันดูสวยมันแน่นแต่ว่ามันอึดอัดเนาะเนี่ย อันนี้แบบว่ามันแบบ มันไม่อึดอัดนะเพื่อนๆเออไม่คือไม่ต้องการไม่ต้องการให้มันสวยต้องการให้มันเขาเรียกว่า เนี่ยเวลายกเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะเออ เนอะนี่ มันใหญ่ เนี่ยไอตัวนั้นที่ยายซื้อ เนี่ยมันจะ มันจะรัดเดี๋ยวยายไปเอามาให้ดูนะ ซื้อคราวก่อนก็มือสองเหมือนกันไอ้นั้น ไอ้นั้นตั้ง ไอ้นั้นตั้งเออ ไอ้นั้นสิบยูโรสิบยูโรมันก็สามร้อยหกสิบบาทเนาะซื้อมานานแล้ว แต่อันนี้สองอันสองอันเออ เออ เก้ายูโร เนี่ยมันบาง มันบาง มันเบาด้วยนะ อันนี้สีแดง อันนี้แพงกว่าไอไอตัวนั้นตัวเมื่อกี้นะ แต่ว่าไม่มีหมวก นี่ <laughs> เห็นไหมเพื่อนๆ เออ มันเบาดี เดี๋ยวจะไปเอาตัวนั้นมาให้ดู ตัวที่ยายซื้อนานแล้ว ตัวนี้จะ หนาหน่อยหนักหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ใช้ ช่วง แต่ละเขาเรียกว่าอะไร แต่ละสถานการณ์แต่ละอากาศเนาะตัวนี้มันจะหนาหน่อยหนักหน่อยแต่ก็ สวย มองดูสวยกว่าหน่อย แต่ว่ามันอึดอัดเพื่อน หนา ตัวนี้ ตัวนี้ต้องใช้แบบ แต่ว่าคือยายไม่ค่อยได้อยู่ไง หน้าหนาวจริงๆยายไม่ค่อยได้อยู่ หน้าหนาวจริงๆยายอยู่ หน้าหนาวจริงๆยายอยู่อ่า <laughs> อยู่เมืองไทย นี่ไหม เดี๋ยวมันจะ มันจะรัด มันจะมาตรงนี้ นี่ไง เห็นไหม อันนี้มัน มัน มันพอดี แต่ว่ามันจะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่นะ มันก็ยัง มันก็ยังโล่งๆอยู่นะเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมา สิบยูโร ตัวนี้สองตัวนี้ซื้อมาเก้ายูโร ไม่ได้ต่อนะ นี่เห็นไหมมันต่างกันมันจะอันนี้อย่างนี้แต่ว่ามันก็โอเคอยู่มันก็ไปได้อยู่ เนาะ มันจะหนาหน่อย เออ นั่นแหละแต่อันนั้นน่ะคือยายมีอยู่แล้วเนี่ยที่ยายใส่วันนี้ก็คือ ที่ยายใส่ที่ยายใส่ประจำก็ตัวนี้ไง อันนี้เขาให้มาเนาะที่เคยเห็นยายใส่ประจำเนาะมันก็มีสองตัวนี้แล้วเนาะแต่พอดีไอ้นั้นยายเห็นมันถูกน่ะ ก็เลยซื้อ ก็เลยซื้ออีกตอนนี้พอพอพอ เราไม่ค่อยได้อยู่หน้าหนาวตอนนี้เนาะไม่ค่อยอยู่หน้าหนาวเนาะเนี่ยแหละได้มาแค่นี้แหละก็คือ เอ่อข้างบ้านเขาชวนไปก็เลยไปกับเขาอะเนาะ ก็เลยได้ได้แล้วได้ครบทุกสีแล้ว เนาะสีนี้กับสีนี้ มันก็คล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเกิดหนาวมากๆเราต้องเอาตัวนี้ตัวนี้มันจะหนาตัวนี้คือช่วงนี้ใส่ได้ถ้าอากาศติดลบต้องเอาตัวนี้เนาะ ถ้าอากาศประมาณหนึ่งสององศาก็ตัวนี้ก็โอเคอยู่เนาะ ไปะจมกระด้วยไม่อาเอื้อยตา <laughs> เห็นนี่แหละเพื่อนๆกินข้าวก่อน